อะไรสีแดงอีกวะ
บ่เราพอเราได้นี่ เศร้าเลิดนี่ไม่ได้ซีนะ
หมอคอยเดินเนี่ยแล้วคอยลืมเมื่อเมื่อไวๆเลย
เยอะแล้วแต่
อืม
เจ้าของจะลืมก็ลืม
เออ
นี่ได้บ่ซ้ำนี่นะ
เออได้เดี๋ยวหามาให้อีก
สองเดือ
อ่านี่นี่ ใส่ ถุงไว้
โทรศัพท์ว่าขึ้นเลยบ่หลวงพ่อ
บ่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  ของห้างก็สิขึ้นให้ยัง นี่จะไปขายขนมขี้เกียจแลกขนมขี้เกียจอยู่
แม่ชาติเขา
อ่า
ผู้มาเพจนี่ได้เพิ่นนี่
เอาใส่ให้หนูแน่นอนแต่มันเครื่องมันคือว่ามันเนี่ยนะ
มาเพจเนาะเพิ่นเขาว่าเพิ่นนี่
ผู้ใด
ยานคิ้วนี่
อ่า
เออได้มาแต่เสือเอามาเพจเพิ่นว่า
มาเห็นตัว
เอาเสบียเต่านี่
อันนี้
มันก็จะมือนี่ค่ะเนาะ
นี่ไก่
โอ้
คอยชอบไป เนี่ยบลุบุบบับ เธอนี่เย็น
การเอาออกโลกแกงไก่ใส่อื้อ โอ้ยยังหรอ
มีอุ่นบ่ แต่เสาได้ดีได้
อ่าโอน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 ซะนะ
อุ่นไหมนี่
นี่แกง แกงทุ่ง
เดี๋ยวผมปิดห้องไปเปิด
อ๋อเปิดไมค์ก็ได้แก๊สนั่น เปิดไปเปิดอยู่ข้างในมันก็ได้ตัว ตัวตัวนี้มันตัวนี้
เปิดกระมุนกลับนะ
เออหมุนจับคนอ่ะ
ก็ปืนนี่ครับ เริ่มมา
ตัว ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ง่ายอยู่แล้วนี่ เปิดง่ายอยู่
ตัวน้อยนี่คือเรียกว่า
เตาฟู่ฟู่
ได้มาม่าอะไรนี่แล้วก็
นะ ได้แปลงผู้ใดให้ศีล วันพระ ผู้ใดให้ศีลวันพระ
สมาทานเอาเอง
โอ้สุดยอดเลย
สมาทานเอาเอง
โอ้ อาทานว่าสมาทานเองบ่ติ
สมาทานเองเพราะว่าเจ้าอาวาสว่า
อ๋อ
สมาทานเอาเองนี่
อืม
เอาถ้วยไงไปเละเตรียมแล้วบอกผู้ที่ตักโต๊ะ
เออเอาหน้าดอกไปโหลด
อืม
ก่อน
อาจจะไม่ลงมาเสื้อที่ถุงพัก รถนี่
ที่ก็แม่น
นะ
อ่ะอ่ะไป
หมากอิหยังหมากลองกอง หมากอิหยังก่อนนี่ ลังสาด ลังสาดกับลองกองตัวใดกันแน่วะมัน
มันคนละอันอยู่เลย
นั่นละมันมัน
ไปหาใส่หม้อ
มันเป็นลักษณะใดกันแน่
ลองนั่งกันเป็น
ร่างศาสตร์นั้นเป็นอย่างนั้นเขาหน่อย
โอ้ลังสาดเป็นยาง
เออ
ลองกอง
จังว่าเป็น
โอ้ลองกองบ่เป็นเนาะ นี่แหละจังพูดจังซี่ล่ะ
ตอนเต้าไปหามาแล้ว
ร่างศาสตร์นั้นเหนียวเหนียวเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
มาอันเดียวกันอยู่เขาเห็นเบ้า
<laughs>
คนละอันเป็นว่าคนละอัน
เอ้ามันคือกันนั่น
มักมักนอมักนอบ้านเฮาว่ามักนอ
มันหนอเดี๋ยวนี้ไปเกิดอยู่เสือฮะ
เอามัน มันเกิดอยู่นำป่านำดงหั้นแหล้วมันเกิดในต้นเด้
บ่
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้เหง้าพู้นขึ้นฮอดปลายพู้นเด้
คือคือมีได้นี้
นี่
มีได้ได้ผู้ปลูกไว้บ่
มันมาเครื่องป้องมันเกิดแต่เงาหัวไป
ฮะ
เกิดอยู่อันนั้นนั่นดิ
มาเรื่องป้อง
ไอ้เรือปองก็ต่างหากข้างนอกก็มี <laughs> เออ
มันหนอก็เป็นแล้วมัน
เกิดอยู่โรงเรียนน้องพม่านดิ
เออ
มานอก
เออมักนอ
ต้องว่าอยู่บ้านเฮาตะกี้เฮาดิ้น ดิ้นมันหนอ
กินดิบไม่ได้บ่ป้า
เอาเอาก็จะกินเป็น
มาอีไหนอีหนอนี่แหละ มันเป็นแน่ไหน
เอา
ได้จะดิ้นอี
บอก
เป็น
หอย
โอ้ยมาเกี้ยงนะนะล่าเพิ่นว่ามาเกี้ยงงาน
เป็น เป็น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 ที่บ่เป็นมักนอกิน
เป็นอยู่บ่ลุงพอ
กินมักนอนี่สิบ่เป็นเนาะ
ผู้มันเกิดนำเขือนั่นเด้
ไม่อันนี้เกิดเกิดในต้นเกิดในต้น
โอ้ยมันเป็น
มันหนอดิ้นนะ
คนละอย่างกันแล้ว
อ่า
มาหนอไปคือดิ
มันหนอไหนดิ้นอันนั้น
มันสิมันสิขึ้นกับหมักเดือนี่แต่ว่ามัน มันเกิดอยู่นำต้นเลย ตั้งแต่ตั้งแต่เหง้าฮอด
คนละอย่างกันแล้วนะ
เลี้ยงไปค่ะ
เกิดนำเกิดนำลำต้นเลยนะ ตั้งแต่เหง้าฮอดปลายพู้นฮอดพู้นละ
โอ้ยเดี๋ยวจังอะแหกอะแหกเนาะพี่น้อง
อืม